小兔子的雨鞋 รองเท้าบูทกันฝนของกระต่ายน้อย 雨停了，太阳出来了。小兔子穿着它的新雨鞋，提着篮子出来采蘑菇。ฝนหยุดตก แดดออก กระต่ายน้อยสวมรองเท้าบูทกันฝนคู่ใหม่ ออกมาพร้อมกับตะกร้าเก็บเห็ด 小兔子来到小河边，看到一只小蚂蚁在哭，忙问：“你为什么哭呀？”กระต่ายน้อยมาที่แม่น้ำแล้วเห็นมดตัวเล็กกำลังร้องไห้ จึงร้องถามว่า ร้องไห้ทำไม 小蚂蚁说：“大雨把桥冲掉了，我没办法回家了。มดตัวน้อยพูดว่า ฝนตกหนักพัดสะพานขาดไป ฉันกลับบ้านไม่ได้แล้ว 小兔子想了想，它脱下雨鞋，对小蚂蚁说：“我把雨鞋借给你，你坐着它回家吧。หลังจากคิดดูแล้วกระต่ายน้อยก็ถอดรองเท้ากันฝนออก แล้วพูดกับมดตัวน้อยว่า ฉันจะให้ยืมรองเท้ากันฝน คุณนั่งบนมันแล้วกลับบ้านได้ เสียวหมาอี่明白了，他对小兔子说：“小蚂蚁，小兔子，谢谢你。”มดตัวน้อยเข้าใจแล้ว เขาพูดกับกระต่ายน้อยว่า ขอบคุณนะกระต่ายน้อย 小蚂蚁拿起树叶当船浆，或者苇节高高兴兴地回家了。มดตัวน้อยเก็บใบไม้ทำที่พายเรือ พายเรือรองเท้ากันฝนกลับบ้านอย่างมีความสุข ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ